วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ กะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ เมนูยอดฮิตประจำร้านนะครับผมก็เป็นเมนูที่ ก็แทบได้ว่า อันดับหนึ่ง ทุกๆสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับ กับเมนูที่มีชื่อว่ากะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ วันนี้ก็ เอาไข่ดาวเยิ้มๆนะฮะกรอบนอกนะฮะเยิ้มในนะครับผมมา รีวิวให้ดูนะครับ เมนูนี้ก็ แล้วแต่ความชอบนะครับผมสำหรับไข่ดาวแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ปรับเปลี่ยนได้จะเอาแบบสุกนุ่มหรือว่า ไม่กรอบ แต่สุกหรือไม่กรอบ แบบเยิ้มๆก็ได้นะครับ เช่นกันนะครับ ก็เมนูนี้วัตถุดิบหลักก็คือ แน่นอนนะครับ หมูสับครับแล้วก็ผัดจนออกกลิ่นหอมนะครับ ผัดกับกระเทียมแล้วก็พริกนะครับ เมนูนี้ก็ ขึ้นชื่อว่าเป็นเมนูที่จัดจ้านอีกหนึ่งเมนูนะครับ เป็นเมนูง่ายๆครับ เป็นเมนูที่รวดเร็วนะครับ ที่สุดในร้านแล้วก็ว่าได้นะครับ ก็โปรตีนล้วนๆนะครับ ก็มีคาร์โบไฮเดรตจากข้าวนะครับ ให้พลังงานนะครับสำหรับคนทำงานก็เหมาะนะครับสำหรับเมนูนี้ เพราะว่า นอกจากจะรวดเร็วแล้วก็ยังให้พลังงานที่ เข้มข้นนะฮะ ให้พลังงานเข้มข้นให้พลังงานสูงนะครับสำหรับคนทำงานแบบเหนื่อยๆล้าๆมานะครับ อันนี้แค่ธรรมดานะครับ สั่งธรรมดาแค่ ทั้งหมดนี้แค่50 บาทนะครับ ธรรมดาก็รู้สึกจุกๆเลยนะฮะ ทั้งจุกทั้งอร่อยเลยนะครับผม คุ้มค่าแน่นอนฮะ คุ้มค่าคุ้มราคา แบบว่าเอาจริงๆก็ ถูกมากในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับร้านสยามเก้าของเรายังไงก็ ฝากร้านด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาอาหาร ข้าวเที่ยงข้าวเช้าหรือว่าข้าวเย็นนะครับ ไม่มีอะไรจะกิน ทางร้านมีเมนูมากกว่า 50 เมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มก็มีนะครับ เครื่องดื่มก็เพียบเลยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนร้านสยามเก้ามาตลอดครับ เราก็จะทำให้ดีดียิ่งขึ้นนะครับผม เมนูทุกร้านเมนูทุกเมนูนะครับ ก็ เน้นคุณภาพนะครับผมเราไม่ได้จะขายอย่างเดียวนะครับ เราให้คุณภาพกับลูกค้า ทุกเมนูนะครับ เราใส่ใจทุกๆเมนูนะครับผม โอเค วันนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับกับการรีวิวกะเพราหมูสับไข่ดาวฝากติดตามรับชมรีวิวต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ